จัดอันดับ สิบ เตาปิ้งย่างที่มีพื้นที่ย่างหมูที่เยอะที่สุด เคยไหมเวลาที่ไปซื้อเตาปิ้งย่างเพื่อจะมากินหมูกระทะ แต่ก็เลือกไม่ได้สักทีว่าแบบไหนดี เพราะมันมีให้เลือกเยอะเหลือเกิน วันนี้เราจึงมาสรุปให้เลยว่าแบบไหนจะเหมาะกับคุณ โดยเราจะจัดอันดับกระทะที่มีเนื้อที่ปิ้งย่างจากน้อยไปมาก อันดับที่ สิบ ออตโต้ หนึ่งเจ็ดศูนย์สี่ เส้นผ่าจุดศูนย์กลาง สิบสอง นิ้วครึ่ง พื้นที่น้ำซุป แปด นิ้ว ลึก สอง นิ้วครึ่ง เฉลี่ยแล้วมีพื้นที่ย่างหมู ยี่สิบแปดจุดสอง ตารางนิ้ว พื้นที่น้ำซุป ห้าสิบจุดสองสี่ ตารางนิ้ว กำลังไฟ หนึ่งพันสามร้อย วัตต์ เหมาะสำหรับคนใจเย็นค่อยๆเป็นค่อยๆไป อันดับที่ เก้า ฮานาบิชิ บี บี คิว หนึ่งพันหกร้อย เส้นผ่าศูนย์กลาง สิบสาม นิ้ว พื้นที่น้ำซุป แปด นิ้ว ลึก สาม นิ้ว แบ่งเป็น สอง ฝั่ง เฉลี่ยแล้วมีพื้นที่ย่างหมู สามสิบเอ็ดจุดสี่ ตารางนิ้ว พื้นที่น้ำซุป ห้าสิบจุดสองสี่ ตารางนิ้ว กำลังไฟ หนึ่งพันหกร้อย วัตต์ มีปุ่มปรับความร้อนแยกกันระหว่างกระทะและซุป เหมาะสำหรับคนชอบกินซุปหลากหลายรสชาติ อันดับที่ แปด ฮานาบิชิ บี บี คิว สิบเอ็ด เส้นผ่าศูนย์กลาง สิบสี่ นิ้ว พื้นที่น้ำซุป แปด นิ้ว ลึก สองจุดห้า นิ้ว เฉลี่ยแล้วพื้นที่ย่างหมู สามสิบเจ็ดจุดหกแปด ตารางนิ้ว ซุป ห้าสิบจุดสองสี่ ตารางนิ้ว กำลังไฟ หนึ่งพันหกร้อย วัตต์ เหมาะสำหรับ สองถึงสาม คน อันดับที่ เจ็ด ฮานาบิชิ บี บี คิว ศูนย์หนึ่ง เอส เส้นผ่าศูนย์กลาง สิบสอง นิ้วครึ่ง ถ้าถูกแบ่งครึ่งระหว่างเตาปิ้งย่างและซุป เฉลี่ยพื้นที่ปิ้งย่าง สามสิบเก้าจุดสาม ตารางนิ้ว พื้นที่ซุป สามสิบเก้าจุดสาม ตารางนิ้ว ลึก สอง นิ้ว กำลังไฟ หนึ่งพันหกร้อย วัตต์เหมาะสำหรับคนชอบกินซุปและปิ้งย่างพอๆกัน อันดับที่ หก ออตโต้ จี อาร์ หนึ่งเจ็ดห้า เส้นผ่าศูนย์กลาง สิบสี่ นิ้วครึ่ง พื้นที่ย่างหมู เก้า นิ้ว เฉลี่ยพื้นที่ปิ้งย่าง ห้าสิบหกจุดเก้าหนึ่ง ตารางนิ้ว พื้นที่น้ำซุป สามสิบสี่จุดหนึ่งห้า ตารางนิ้ว ลึก สอง นิ้ว กำลังไฟ หนึ่งพันเก้าร้อย วัตต์ เน้นไปทางปิ้งย่างมากกว่าซุป อันดับที่ ห้า ออตโต้ พี จี หนึ่งห้าเก้า เส้นผ่าศูนย์กลาง สิบสี่ นิ้วถ้วยน้ำซุป เก้า นิ้ว ลึก สาม นิ้ว สามารถยกออกได้ จึงทำให้มีพื้นที่ปิ้งย่าง แปดสิบเจ็ดจุดเก้าสอง ตารางนิ้ว กำลังไฟ หนึ่งพันสี่ร้อย วัตต์ เหมาะสำหรับคนใจเย็น สี่ถึงห้า คน อันดับที่ สี่ ฮานาบิชิ บี บี คิว หนึ่งพันแปดร้อย พื้นที่ซุป สิบ นิ้วครึ่ง คูณ เก้า นิ้วครึ่ง ลึก สาม นิ้ว ที่ย่างเนื้อ สิบสอง คูณ สิบ นิ้ว เฉลี่ยพื้นที่ย่างเนื้อ หนึ่งร้อยยี่สิบ ตารางนิ้ว กระทะและซุปแยกออกจากกันได้ และสามารถแยกกันทำงาน กำลังไฟ สองพัน วัตต์ เหมาะสำหรับคนใจร้อน สี่ถึงห้า คน อันดับที่ สาม เอ็ม ดี บี บี คิว หนึ่งห้าศูนย์หนึ่ง ขนาดกระทะ สิบสาม นิ้วครึ่ง คูณ สิบสาม นิ้วครึ่ง พื้นที่น้ำซุป เจ็ด นิ้ว ลึก สอง นิ้วครึ่ง เฉลี่ยพื้นที่ปิ้งย่าง หนึ่งร้อยสามสิบแปดจุดสองเก้า ตารางนิ้ว ซุป สี่สิบสามจุดเก้าหก ตารางนิ้ว สำหรับ สี่ถึงห้า คนไม่รีบร้อน อันดับที่ สอง ออตโต้ พี จี หนึ่งหกห้า ขนาดกระทะกว้าง สิบเก้า นิ้วยาว สิบ นิ้ว ซุป แปด นิ้วครึ่ง ลึก สาม นิ้ว สามารถยกออกได้ จึงทำให้มีพื้นที่ปิ้งย่างเฉลี่ยแล้ว หนึ่งร้อยเก้าสิบ ตารางนิ้ว กำลังไฟ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์ เหมาะสำหรับคนใจเย็น ห้าถึงหก คนที่ชอบทานซุปไปด้วย ส่วนอันดับที่ หนึ่ง ที่มีพื้นที่ย่างเนื้อเยอะที่สุด ออตโต้ จี อาร์ หนึ่งเจ็ดห้า เอ ขนาดกระทะ สิบหก นิ้วครึ่ง คูณ สิบหก นิ้วครึ่ง ที่ซุป แปด คูณ แปด นิ้ว เฉลี่ยพื้นที่ปิ้งย่าง สองร้ ร้อยแปดจุดสองห้า ตารางนิ้ว พื้นที่ซุป หกสิบสี่ ตารางนิ้ว กำลังไฟ หนึ่งพันเก้าร้อย วัตต์ มีปุ่มปรับความร้อนแยกส่วนระหว่างกระทะและซุป รองรับคนใจร้อน หกถึงเจ็ด คนได้สบายๆ จบแล้วครับ การจัดอันดับ สิบ เตาปิ้งย่างที่มีพื้นที่ย่างหมูที่เยอะที่สุด ส่วนรุ่นไหนที่ตรงใจคุณหรือเคยใช้แล้ว ช่วยคอมเมนต์เข้ามาคุยกันหน่อยครับ